Uh, you're live streaming for one hundred days already, right?
Ah, thank you, thank you so much. Thank you, thank you ขอบคุณค่ะ
Congrats. Yeah.
<laughs> So sweet, thank you.
Yeah. 밥 먹었어요?
Oh, so good. Yeah, กินแล้วค่ะ
Thank you. กินแล้ว โอ เค
Yeah, you กินข้าวยังคะ
Uh, already eaten.
อ่า me too, me too.
Yes, I I ate Thai noodle.
Ah, Thai noodle. I like Thai noodle. Pad Thai, like it pad Thai?
Yes, it's very good. Ah, it's it's not like pad Thai.
Ah,
It's it's like ramyeon, like ramyeon.
ah, ram, ah, mama.
Yeah. Yes, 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 Mama.
Ah, mama so famous, right?
Yeah. Yes, very famous and very cheap.
Ah,
<laughs>
ah, so delicious.
Yeah. เพิ่งพูดกันไปเองทุกคน
Ah.
เดี๋ยวนะมีคนแชร์ไลฟ์รัวๆขอบคุณนะคะ
Everyone today first match.
เดี๋ยวนะคะแต่แบบนี้จะโอเคไหม เดี๋ยว
Today first match. Yes, people. Ha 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 ha.
เอ่อพูดยังไงดี <laughs> พูดยังไงดี
Ah, really? Oh, 뭐지?
เดี๋ยวนะคะ ชื่อชื่อชื่อ
음, 아닌 데,
ชื่อไทยชื่อพี่แสรงค่ะพี่ม่อน
음.
แต่ว่าหนูไลฟ์อ๋อทุกคนคะเป้าหมายของขวัญห้าห้าคนนะคะห้าคนห้าคนหนูไลฟ์มา
Okay, today first match ทุกคน let's go.
จะสองเดือนแล้วจะสองเดือนก็หกสิบวันใช่ไหม เดี๋ยวเราต้องฉลองบ้างแล้วถ้าเราไลฟ์ครบหนึ่งร้อยวัน ทุกคนคะเป็นคูณสามค่ะตอนนี้คูณ
Thank you ทุกคน thank you so much.
สามค่ะ พี่อาร์ตพี่สมณะขอบคุณนะคะ เป็นของขวัญคูณ สามครับคูณสาม
Kira, oh my everyone, thank you. Kira, you
สามสิบวิเท่านั้นค่ะพี่กี้ขอบคุณนะคะพี่แบงค์ขอบคุณค่ะ
Kira, Suan, Suan, thank you, Suan.
เราฉลองไลฟ์ครบหกสิบวัน
Oi,
<laughs> ฉลองไลฟ์ครบหกสิบวันนะคะตอนนี้
Oi, Suan, thank you, thank you, thank you.
รับสมัครพี่ๆปิดแก้วค่ะทุกคน
Oi, amazing, oi, amazing.
โอ้ ขอบคุณค่ะพี่แรบบิทขอบคุณค่ะ
Oh my god.
โอ้ my gosh
Oh my god, oi.
โอ้
Sunny, Sunny, Sunny. Oh, Swan, Aoi, Sunny. Oh my god, oh my god, Sunny, Aoi, Sunny, Gao, amazing, amazing. Everyone amazing. Nat, thank you. Ting, thank you, amazing.
ขอบคุณ
Mata, amazing.
ยังตกใจ พี่สติกเกอร์แมวนะ
Nat, thank you so much, thank you.
ขอบคุณค่ะ
<laughs> Double, double. Aoi, level congratulations.
ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้
Thank you everyone. ขอบคุณขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะทุกคนขอบคุณค่ะ
ตกใจตกใจ เดี๋ยวนะ
Thank you so much.
อันนี้คือ เดี๋ยวหนูยังงงอยู่ ขอบคุณค่ะ พี่ม่อนพี่รับบิดนะคะ พี่ต้อง
Amazing, amazing.
พี่ติ๊กขอบคุณนะคะ Oh my gosh
Oh my god, oh my god, thank you to come.
ที่พี่มีมีมีวิดีโอไว้ไหมคะ Thank you so much สายรุ้ง
Oh my god, oh my god, oh my god. Ciao.
Yes
Thank you. Hey, 부스, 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 thank you, 부스, 부스.
yeah have
리키, 리키, 리키,
อ๋อเดี๋ยวหนูงง
리 키.
ขอบคุณค่ะ
Song, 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 smile.
Oh my gosh ทุกคนมันสูสีมากเดี๋ยวนะคะ
Song, smile.
หนูหนูงงเลยเมื่อกี้ขอโทษนะคะ
팍스, amazing, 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 amazing.
เหลืออีกหนึ่งนาทียี่สิบค่ะหนึ่งนาทียี่สิบ
리 키, 리 키, 리 키.
มีคอนแล้วมีคอนแล้วใครมีการ์ดใช้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันหมดอายุแน่ๆค่ะทุกคน
리 키. 오,팍 스.
หนูไม่ได้ พี เคที่ไหน ขอบคุณนะคะพี่ ซี เอ็ม ขอบคุณค่ะ
오, 오.
มา
Oh my god, everyone, wife strong. Oh my god, oh my god, Ricky, oh my god, ทุกคน
ทุกสาย นี้เรา
thank you, thank
ห่างกันสามพันค่ะทุกคนสามพันตอนนี้ พี่ซุปขอบคุณค่ะ
you.
ขับมอเตอร์ไซค์
리키, amazing, ทุกคน amazing, 아우, strong, 가오,
ขอบคุณค่ะ Oh my gosh ทุกคนเหลือห้าสิบวินะคะห้าสิบวิตอนนี้
팍스, 니, 러 키, 리키, 뉴,
มึนหัว พี่ฟอเรสขอบคุณค่ะ พี่แบงค์ขอบคุณนะคะ
리키, thank you, thank you, ทุกคน thank you.
เหลืออีก สามสิบห้าวิทุกคน โอ้
다이디, 다이디, thank you, 다이디, thank you. 리키, 쓰니,
ขอบคุณค่ะ
리키, thank you, 가오, thank you.
ทุกคนมันสูสีมากตอนนี้สูสีมาก
Strong, strong.
หนูว่ายังไงพี่พี่ เอ็ม วี พี ฝั่งนั้นไม่น่า ไม่น่าให้พี่เขาแพ้นะคะ
Thank you, thank you, thank
เดี๋ยวนะ
you. Team, thank you, team,
สวยมากเมื่อกี้สติกเกอร์สวย
thank you, team, thank you so much, everyone, thank you, team, thank you.
มากพี่ฟอเรสขอบคุณค่ะ ได้ คอกี้ ห้าวิสุดท้ายทุก
Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, thank you.
คนห้าห้าวิสุดท้าย ห้าวิสุดท้าย อันนี้คือซ้อมพี
토
เค ของจริงสามสามวิ โอ้ my god
Hey, Ricky, oh my god, oh my god. Oh my god, ทุกคน
เดี๋ยวนะ
โซเฟีย I'm so happy, I'm so happy. โอใจดีอาวิ
พี่ซี เอ็ม
สอนริกกี้ซุนีโทโทพักสึเกา
ขอบคุณค่ะ Oh my gosh
ริกกี้นิว
เราเราเราฉลองไลฟ์ครบหกสิบวันขอบคุณนะคะ
thank you amazing, amazing, amazing. Thank you so much, thank you, thank you so much.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Ah, Bamboo, you so so strong.
โอ้ some just some days just some days
Oh, you so strong.
เนี่ยนะ ขอบคุณพี่มอน
Wow.
พี่สุพี่รับบิด พี่ ซี เอ็ม พี่
Everyone, จริงๆ thank you so much จริงๆ thank you, thank you so much, thank you everyone, thank you,
ต้องนะ คะขอบคุณค่ะ Thank you สายรุ้ง Have a good day.
thank you, you too, thank you, have a good day,
Yes, get to see you today. Bye bye.
thank you, thank you.
เดี๋ยวนะคะ
อ่าทุกคน Oh my god, oh my god. อาอาวี you you level up, you level up. Wait, wait, wait. Congratulations, wait.